ถ้า fingerboard อ้าออกมาก็ตอกตะปูใส่ไปเลย ข้างล่างก็อ้า ข้างบนก็อ้า ตอกตะปูลงไปเลย วันนี้ได้รับกีตาร์ที่มีอาการค่อนข้างหนักยี่ห้อ Vantage อาการแรกที่พบคือเสียงนี้ ผมเดาว่าต้องมีไม้หลุดอย่างแน่นอน ถ้าเป็นไม้ชิ้นใกล้ๆ ก็ยังพอไหว แต่ไม้ที่อยู่ลึกๆอย่างนี้มันค่อนข้างลำบาก ดูแขนผมสิ <laughs> โชคดีที่ยังพอล้วงถึง จบปัญหาไม้หลุดต่อไปเป็นปัญหา fingerboard อ้า ตัวนี้อ้าเยอะมาก สิ่งที่ต้องระวังก็คือตรงที่มันไม่อ้า เพราะมันยังมีแลกเกอร์ ต้องแกะอย่างระมัดระวัง ยังไงคอกีตาร์ตรงนี้ต้องมีการทำสีแน่ๆ ต่อไปเราจะแกะ fingerboard ออก เริ่มจากถอด fret ที่ 1 เจาะรูแล้วใส่ตะปู 2 ตัว ตรง fret ที่ 17 มี fret เป็นแผลพอดีเลย ดึง fret นี้ออกไปเลยครับ ใส่ตะปูอีก 2 ตัว ค่อยๆกรีดเปิดแลกเกอร์ แล้วก็ทำการถอด fingerboard เปิดออกมาแล้วก็เป็นประมาณนี้ สังเกตเห็นการต่อคอไหมครับ คอไม่ได้ทำสลักแบบหางเหยี่ยว ต่อกันแบบทื่อๆ แล้วดามด้วยไม้ยาวๆ2ท่อน งานนี้ถ้าต้องถอดคอสงสัยเละแน่นอนครับ และนี่คือเหตุผลที่เราต้องเจาะรูแล้วตอกตะปูไว้ ปรับพื้นผิวเตรียมวาง fingerboard งานติดตั้ง fingerboard ก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็รอทำสี แต่ก่อนจะทำสีที่คอ ผมต้องมาอุดรูตรงนี้ก่อน ที่ต้องอุดรูตรงนี้ เพราะว่าเจ้าของกีตาร์อยากให้ติดปิกอัพ Fishman ของแท้ ซึ่งขนาดรูมันใหญ่กว่าทั้งด้านข้างและด้านบน และสิ่งที่ทำให้งานยากขึ้นไปอีกก็คือ Fishman มันติดตั้งตรงจุดโค้งไม่ได้ มันไม่ได้ออกแบบมาให้เข้าโค้งตรงหัวไหล่ แต่มันออกแบบมาให้ติดตั้งบริเวณที่แบนราบ แล้วก็โค้งได้นิดหน่อยครับ ดังนั้นเราจึงต้องปิดแผลตรงส่วนโค้งนี้ แผลเบ้อเร่อเลย เมื่อปิดแผลแล้วก็ได้เวลาทำสีไปพร้อมๆกันทั้งตัว รวมถึงหัวกีตาร์ด้วย เดี๋ยวให้พนักงานสองคนนี้เข้าไปนอนพักในบ้านก่อน ขณะที่ทำการขัดรอยแผลบริเวณแผ่นหลัง ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆอีกแล้ว
ฟังนะ
เดี๋ยวทำสีเสร็จค่อยไปหาสาเหตุครับ วันนี้ได้สินค้าตัวใหม่เป็นสีน้ำตาลจากพี่ช่างแสงแหมมันจ้าซะเหลือเกิน และเสียงที่ดังแปลกๆจากไม้แผ่นหลังเมื่อสักครู่ก็เกิดจากสิ่งนี้ครับ ไม้ back bar มันหลุด ก็ทำการหนีบเข้าไปเหมือนอย่างเคย ได้เวลาติดตั้ง Fishman ของแท้แล้ว พี่เจ้าของกีตาร์ติดใจในเสียง Fishman รุ่นนี้มาก คุณภาพเขาดีจริงๆ แต่ต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะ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 